เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยคู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างสเปอร์พบกับแมนยูตีสามตรงตามเวลาบ้านเราเป็นฟุตบอลคาราบาวครับ สำหรับสเปอร์นัดที่ผ่านมาผลงานโอ้โหแจ่มเลยครับนัดที่ผ่านมาบุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันได้ห้าประตูต่อศูนย์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมวันนี้ของพวกเขาที่ใช้งานไม่ได้เลยครับตัวผู้เล่นที่มีผลกระทบมีปัญหากับทีมแน่ๆเลยครับคือคู่เซนเตอร์ครับโรเมโรกับมิกกี้ฟานเดนเบิร์กที่ยังเจ็บไม่หายครับริชาร์ลิซอนครับกองหน้าของพวกเขาครับเบนเดวิดแบ็กซ้ายของพวกเขาสำหรับซองเฮินมินวันนี้กับอูโดกี้ครับต้องรอลุ้นว่าจะพร้อมลงเล่นหรือเปล่าครับสำหรับฝั่งทีมเยือนวันนี้แมนยูครับนัดที่ผ่านมาพวกเขา ผลงานยอดเยี่ยมเช่นกันบุกไปชนะแมนซิตี้ได้ สองหนึ่ง ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึก แมนเชสเตอร์ดาร์บี้สำหรับแมนยูครับความพร้อมของพวกเขาวันนี้ที่แน่ๆเลยครับใช้งานไม่ได้ครับเมสันเมาส์ครับกับลูกชอครับแน่นอนครับสองตัวนี้ครับเป็นจอมเจ็บอยู่แล้วครับที่เช็คความฟิตความพร้อมวันนี้ที่ อาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับจะได้ลงหรือไม่ได้ลงคือนุสแซมัสลาอุยครับแบ็คขวาของพวกเขาครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุด เป็นสเปอร์ครับที่บุกไปชนะแมนยูได้สามประตูต่อศูนย์สำหรับคู่นี้มาเจอกันวันนี้ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเริ่มดีขึ้นครับหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ผลงานไม่ค่อยดีทั้งสองทีมครับสองนัดล่าสุดของพวกเขาไม่แพ้ให้กับคู่แข่งเลยครับวันนี้น่าดูเหลือเกินครับ กับสเปอร์วันนี้เป็นต่อเล็กน้อยครับแค่ปอปลาตากลมๆครับไม่มีปัญหาอะไรครับคู่นี้สูสีกันจริงๆครับเจอกันเวลานี้แต่ตัวผมชอบเหลือเกินคู่นี้เวลาเจอกันเมื่อไหร่ครับไม่เคยจบศูนย์ศูนย์เลยครับ มีแต่สูงอย่างเดียวครับคู่นี้ครับตัวผมแนะนำเลยครับมองบนได้เลยครับสเปอร์เองครับวันนี้ไม่ได้ใช้ เซนเตอร์ ตัวจริงครับอย่างโรเมโลกับมิกกี้ฟันเดนเบิร์กพวกเขาจะใช้ลาดูดากูชินลงคู่กับแอชลีย์เกย์ครับต้องบอกว่าเซนเตอร์คู่นี้ครับไม่แข็งเท่ากับตัวจริงครับพร้อมที่จะเสียประตูอยู่ตลอดเวลาครับเกมรุกของสเปอร์ก็ ต้องบอกว่าอย่างที่เห็นครับนัดที่ผ่านมาซัดคู่แข่งไปถึงห้าเมตรครับแมนยูเองครับเริ่มกระเตื้องขึ้นครับแต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องเกมรับที่ยังไม่ละเอียดอ่อนพอครับพร้อมที่จะเสียประตูอยู่ตลอดเวลาเกมรุกต้องบอกว่าผลงานพอถูๆไถๆไปได้ครับยิงได้ตลอดครับช่วงหลังๆสำหรับแมนยูสามนัดหลังครับนัดไหนพวกเขาซัดไปถึงสองเม็ดตลอดเลยครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรกันมากครับไม่มีทางที่จะจบ ศูนย์ศูนย์ คู่นี้เกมรับรั่วพอๆกันเกมรุกก็ดีพอๆกันสำหรับคู่นี้ไม่มีทางครับอย่างที่บอกครับคู่นี้ มองบนไว้ก่อนครับยังไงก็มีโอกาสที่จะรับทรัพย์ครับสำหรับคู่นี้มองบนครับสกอร์สูงอย่างเดียวครับคู่นี้ สำหรับคู่สองครับ อาแจกอัมสเตอร์ดัมเจอกับเทลสตาร์สำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลดัตช์ครับหรือฟุตบอลถ้วยของเนเธอร์แลนด์ตีสามตรงตามเวลาบ้านเราสำหรับอาแจกอัมสเตอร์ดัมเจ้าบ้านนัดที่ผ่านมาพวกเขาถล่มอาเมเลซิตี้ไป สามศูนย์ สำหรับตัวผู้เล่นวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บอะไรเลยครับ พร้อมทุกคนทุกตำแหน่งสำหรับเทลสตาร์ทีมเยือนวันนี้นัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในดิวิชั่นสองเปิดบ้านชนะเฮลมอนสปอร์ตไปสามประตูต่อศูนย์สำหรับตัวผู้เล่นเช่นกันครับไม่มีป่วยไม่มีเจ็บไข้อะไรทั้งสิ้นครับพร้อมสิบเอ็ดตัวจริงดีที่สุดของพวกเขาครับลงเตะกับอาแจกวันนี้สำหรับคู่นี้เคยเจอกันนัดล่าสุดเป็นอาแจกบุกไปชนะเทลสตาร์ได้สี่ประตูต่อสามสำหรับวันนี้อาแจกค่อนข้างจะเป็นต่อพอสมควรครับเป็นต่อเยอะจริงๆครับสำหรับอาแจกวันนี้ครับต้องมีถึงสามเม็ดอาแจกถึงจะรับทรัพย์สำหรับคู่นี้บอกเลยครับยิงกันถล่มทลายแน่นอนอาแจกเองครับช่วงหลังต้องบอกว่าเกมลูกของพวกเขาค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพครับยิงได้ทุกนัดครับแล้วก็เสียประตูแทบจะทุกนัดเช่นกันครับคู่นี้มองได้เลยครับเทลสตาร์เองก็ยิงได้เยอะครับเวลาเล่นในดิวิชั่นสองของตัวเองครับแต่เวลาเล่นเป็นทีมเยือนพวกเขาเองก็เสียประตูเหมือนกันครับเสียประตูเยอะเหมือนกันครับคู่นี้ก็ไม่มีอะไรมากจะคล้ายๆคู่แรกเลยครับถ้าจะถล่มก็จะเป็นอาแจกครับที่จะสนุกเท้าอยู่ข้างเดียวครับแต่วันนี้เทลสตาร์ครับอาจจะมีเถียงอาจจะมีโต้บ้างครับเนื่องจากวันนี้อาแจกครับเจอกับทีมที่ต่ำชั้นกว่าพวกเขาน่าจะ rotation น่าจะให้โอกาสนักเตะสำรองหรือดาวรุ่งที่ไม่ค่อยได้ ลงเล่นในฟุตบอลลีกของพวกเขาลงเล่นแน่นอนวันนี้ มองบนอีกคู่หนึ่งครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับบอลถ้วยครับมันไม่มีทางจบ ศูนย์ศูนย์ แน่นอนยังไงมันก็ยิงกันครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากเป็นอีกหนึ่งคู่ ที่ผมอยากให้ ไปที่สกอร์สูงครับมั่นใจจริงๆครับคู่นี้ครับถ้าครึ่งแรกมีสักเม็ดสองเม็ดตัวผมมองเลยครับครึ่งหลังยังไงก็ไหลครับสำหรับคู่นี้อยู่สกอร์สูงน่าจะอุ่นใจกว่าจะให้ลองตัวผมก็เสียวเหลือเกินครับสำหรับเทลสตาร์คือมันสู้อาแจกไม่ได้จริงๆครับแล้วอาแจกเองวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้สิบเอ็ดตัวจริงที่ดีที่สุดลงหรือเปล่าครับแน่นอนครับถ้าผมเป็นตัวกุนซือหรือเป็นโค้ชของอาแจกตัวผมไม่อาจจะเสี่ยงใช้สิบเอ็ดตัวจริงที่ดีที่สุดลงเล่นครับเจอกับทีมต่ำชั้นกว่าใช้ดาวรุ่งบ้างครับใช้ตัวสำรองบ้างครับยังไงมันก็เหนือกว่าครับสำหรับคู่นี้ถ้าอาแจกไม่ถล่มสบายเท้าอยู่ข้างเดียวก็เทลสตาร์เนี่ยพอจะมีเถียงพอจะมีหือมีอือบ้างครับสำหรับคู่นี้มองบนนะครับไม่มีทางจบสกอร์ต่ำครับสำหรับคู่นี้มั่นใจเหลือเกินครับสามลูกสี่ลูกมีแน่นอนสำหรับคู่นี้มองบนอีกคู่หนึ่งครับไปที่สกอร์สูงครับ สำหรับคู่ที่สามวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างเชลซีพบกับแชมร็อกโรเวอร์ในฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบลีกเฟสตีสามตรงตามเวลาบ้านเราสำหรับเชลซีเจ้าบ้านวันนี้นัดที่ผ่านมาพวกเขา เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับวันนี้เชลซีที่ใช้งานไม่ได้เลยครับเวลลี่โฟฟาน่าลิเจมมิคลายมูดิครับไม่ได้ใช้งานในกรณีของโคพาเมอร์และโรเมโอลาเวียสองคนนี้ไม่ได้ลงทะเบียนเตะรายการนี้ครับ สำหรับที่ต้องรอเช็คว่าจะได้ลงเล่นหรือเปล่าวันนี้ครับเจ้าฟิลิกครับยัง ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าจะได้ลงเล่นหรือเปล่าสำหรับ แชมร็อกโรเวอร์นัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกรายการนี้ครับพวกเขาเปิดบ้านชนะโบรักบัญญารูกาไปสามประตูต่อศูนย์สำหรับความพร้อมของพวกเขาวันนี้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีปัญหาอะไรครับที่เจ็บไปไม่ใช่ตัวสำคัญนะวันนี้พวกเขาพร้อมสิบเอ็ดตัวจริงเท่าที่มีครับสำหรับคู่นี้ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกที่ ต้องมาเจอกันวันนี้เชลซีวันนี้ต้องบอกว่าเป็นต่อพอสมควรครับเป็นต่อโอ้โหต้องยิงถึงสี่เม็ดครับสำหรับเชลซีวันนี้ครับแล้ววันนี้เชลซีครับพวกเขา น่าจะใสๆแล้วครับน่าจะผ่านเข้ารอบสบายๆครับเนื่องจากตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงครับไม่ต้องเน้นอะไรมากครับสำหรับวันนี้ตัวผมบอกเลยครับเชลซีครับน่าจะ rotation ให้พวกตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นครับลงเตะครับอย่างคีแลนดิวิลลี่ฮอครับลงแน่นอนครับวันนี้ครับเลเนโตเวกามาร์กิลครับดาวรุ่งกองหน้าของพวกเขาลงแน่นอนสำหรับแชมป์ล็อกโลเวอร์พวกเขาวันนี้ยังไงก็ต้องเอาครับ พวกเขายังมีลุ้นที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปโดยที่ไม่ต้องไปเตะเพย์ออฟครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับหกครับแล้วยังไม่แพ้ใครในรายการนี้เหมือนเชลซีครับมีอยู่สองทีมครับในรายการนี้ที่ยังไม่แพ้ใครคือเชลซีกับแชมป์ล็อกโรเวอร์นั่นแหละครับสำหรับคู่นี้ผมบอกเลยครับ มันเยอะเกินไปครับสำหรับเชลซีครับโอ้โหต้องยิงสี่แล้ววันนี้ครับให้โอกาสตัวผู้เล่นสำรองพวกดาวรุ่งลงเล่น ตัวผมบอกเลยครับแชมป์ล็อกเองก็ทำการบ้านมาดีครับวันนี้พวกเขาครับอย่างน้อยๆขอหนึ่งแต้มก็ยังดีถ้าจะแพ้ก็แพ้ให้น้อยที่สุดครับสำหรับแชมป์ร็อกโรเวอร์ไม่มีอะไรจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับ เชียร์ไปที่ฝั่งบอลรองอย่างแชมป์ร็อกโรเวอร์ดีกว่าครับมองแล้วไม่แพ้ขาดแน่นอนครับถ้าจะแพ้ให้น้อยที่สุดเท่านั้นเองครับสำหรับพวกเขาไม่มีอะไรมากครับบอลต่อเหมือนเขาไม่มีเท้าครับต้องยิงถึงสี่เม็ดถึงจะรับประทานครับสำหรับคู่นี้บอกเลยครับอยู่บอลรองอุ่นใจกว่าสำหรับคู่นี้ไม่แพ้ขาดครับสำหรับแชมป์ร็อกโรเวอร์คู่นี้รองแชมป์ร็อกโรเวอร์ คู่ที่สี่เป็นการเจอกันระหว่างวิกตอเรียกิมาไรพบกับฟิออเรนติน่าตีสามตรงสำหรับวิกตอเรียกิมาไรเจ้าบ้านวันนี้นะที่ผ่านมาพวกเขาผลงานยอดเยี่ยมบุกไปถล่มเซนต์เกาเลนสี่ประตูต่อหนึ่งในรายการเนี่ยครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกสำหรับความพร้อมของพวกเขาวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บสำหรับฝั่งฟิออเรนติน่าครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับโบโลญญาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลเกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของพวกเขาฟิออเรนติน่าวันนี้ก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเช่นกันครับสำหรับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนวันนี้ฟิออเรนติน่าเป็นต่อนิดหน่อยครับแค่ปอปาเท่านั้นเองครับสูสีครับสำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมอันดับสองและอันดับสามครับสำหรับวิกตอเรียกิมาไลในรายการนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครมาเลยครับต้องบอกว่าเรื่องความได้เปรียบเรื่องความฟิตวันนี้พวกเขาได้เปรียบแน่นอนครับเนื่องจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาไม่ต้องลงเตะในฟุตบอลลีกของตัวเองครับได้พักมากกว่าฟิออเรนติน่าฟิออเรนติน่าครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมายังต้องลงเตะในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับแน่นอนวันนี้บินมาที่โปรตุเกสมีแน่นอนครับเรื่องปัญหาความฟิตครับสำหรับคู่นี้สูสีครับถ้าจะให้ดีคู่นี้ครับกอดคอกันเข้ารอบครับวันนี้แบ่งๆแต้มกันไปครับแล้วไป เล่นอีกสองนัดประคองตัวให้เข้ารอบติดหนึ่งในแปดไม่ต้องไปเพย์ออฟไปยืนรอเป็นทีมวางน่าจะสมเหตุสมผลครับสำหรับคู่นี้ครับไม่น่าจะยิงกันเยอะด้วยครับสำหรับคู่นี้น่าจะเล่นกันแบบระมัดระวังตัวครับ มองแล้วครับคู่นี้วิกตอเรียกิมาไลครับถึงฟอร์มช่วงหลังอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างครับแต่สะดุดแพ้ในการเล่นเป็นทีมเยือนครับแต่ถ้าเล่นในบ้านของตัวเองครับวิกตอเรียกิมาไลพวกเขาชนะคู่แข่งมาสี่นัดติดต่อกันแล้วครับเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านแล้วแพ้ยากทีมหนึ่งฟิออเรนติน่าครับฟอร์มดีครับฤดูกาลนี้แต่นัดที่พวกเขาสะดุดมักจะสะดุดในการเล่นเป็นทีมเยือนครับแล้ววันนี้ดันมาต่อวิกตอเรียกิมาไรด้วยครับคู่นี้เข้าทางวิกตอเรียกิมาไรครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับมองนะครับเจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไร ไม่แพ้แน่นอนครับจะกินเต็มหรือกินครึ่งนึงก็กินเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้มองไปที่บอลรองอย่างเจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไรไม่แพ้แน่นอนสำหรับคู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับสำหรับคู่ที่ห้าครับเป็นการเจอกันระหว่างราปิดเวียนนาพบกับโคเปเฮเกนตีสามตรงในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกสำหรับ ราปิดเวียนนาเจ้าบ้านวันนี้นัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับฮาโปเอลนิโคเซียสามประตูต่อหนึ่งในรายการเนี่ยครับคอนเฟอเรนซ์ลีกสำหรับความพร้อมของพวกเขาวันนี้เรื่องอาการผู้เล่นบาดเจ็บต้องบอกว่าที่เจ็บไปครับไม่เป็นตัวผู้เล่นสำคัญของพวกเขาเนื่องจากเจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับสำหรับพวกเขาวันนี้ พร้อมลงเล่นครับ สิบเอ็ด ตัวจริงเท่าที่มีครับเท่าที่ดีที่สุดของพวกเขาสำหรับฝั่งทีมเยือนวันนี้โคเปนเฮเกนนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับฟุตบอลลีกเดนมาร์กพวกเขาเปิดบ้านชนะโคดิ้งไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในรายการนี้นัดล่าสุดพวกเขาเล่นในบ้านชนะฮาร์ดไป สองศูนย์ สำหรับตัวผู้เล่นของพวกเขาครับโคเปนเฮเกนวันนี้มี สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดของพวกเขาเหมือนกันครับเนื่องจากตัวที่เจ็บก็เจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลเหมือนกันครับไม่มีสิทธิ์ลงช่วยทีมตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับตัวที่เจ็บไม่สำคัญครับวันนี้ทั้งสองทีมพร้อมทั้งสองทีมครับสิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดของพวกเขาคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นลาปิดเวียนนาที่ชนะโคเปนเฮเกนไป หนึ่งศูนย์ ในฟุตบอลอุ่นเครื่องเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับคู่นี้ ต้องบอกว่าเหมือไหนเหมือกันครับโอ้โห ราคาค่อนข้างจะสูสีกันเหลือเกินครับแต่ฟอร์มต้องบอกว่าลาปิดเวียนนาเจ้าบ้านดูไม่ดีเอาซะเลยหกนัดล่าสุดแพ้ไปสามนัดเสมอสามนัดต้องบอกว่าแย่จริงๆครับสำหรับราปิดเวียนนายอดทีมจากออสเตรียครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่างจากโคเปนเฮเกนครับดูเอาเองครับพวกเขาชนะมาหกนัดติดครับต้องบอกว่าสุดๆจริงๆครับโคเปนเฮเกนช่วงหลังต้องบอกว่าพวกเขาเริ่มจะจับจุดจับทางของพวกเขาได้แล้วครับวันนี้ครับราปิดเวียนนาถึงแม้จะอยู่อันดับเก้าของตารางคะแนนแต่ฟอร์มโดยรวมมัน ค่อนข้างจะแย่พอสมควรต่างจากโคเปนเฮเกนวันนี้พวกเขาอยู่อันดับสิบหกของตารางคะแนนถ้าวันนี้พวกเขาชนะได้ครับพวกเขา มีโอกาสดีดขึ้นมาอยู่โอ้โหอันดับแปดอันดับเก้าได้เลยครับถ้าวันนี้บุกไปชนะลาปิดเวียนนาได้ครับถ้าหวังอยากจะเข้ารอบน็อกเอาท์รอบต่อไปครับสำหรับคู่นี้ขอเลือกจิ้มไปที่ทีมที่ฟอร์มมันกำลังดีอย่างโคเปนเฮเกนดีกว่าจะให้อยู่เจ้าบ้านวันนี้โอ้โห ต้องบอกว่าเสียวเหลือเกินครับ ดูไม่ได้ครับดูไม่ดีเลยครับสำหรับราปิดเวียนนาวันนี้ครับถ้ามาแบบนี้ครับราคาแบบนี้เหมือไหนเหมือกันต้องเหมือทีมเยือนครับเหมือโคเปนเฮเกนครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับโคเปนเฮเกนกำลังดีครับสำหรับคู่นี้เสมอโคเปนเฮเกนอย่างเดียวครับ คู่ที่หกวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างลาน เอฟ ซี พบกับ เค เอ เอ เกน ตีสามตรงเหมือนเดิมครับคอนเฟอเรนซ์ลีกสำหรับลาน เอฟ ซี นัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับดีนาโมมินสองประตูต่อศูนย์ สำหรับตัวผู้เล่นวันนี้ที่หมดสิทธิ์ใช้งานครับติดโทษใบแดงครับสำหรับพวกเขา เคนโบเกอร์ลงไม่ได้ครับ วันนี้หมดสิทธิ์ใช้งานที่เหลือต้องบอกว่าพร้อมสุดๆสำหรับลาน เอฟ ซี สำหรับฝั่งทีมเยือน เค เอ เอ เกน นัดที่ผ่านมาของพวกเขาเล่นในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับลีก เบลเยียมพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับเซอร์เคอร์บูธไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งสำหรับตัวผู้เล่นวันนี้ที่หมดสิทธิ์ใช้งานเลยจริงๆครับตัวผู้เล่นของพวกเขาโนอาฟาริก้าครับที่มีปัญหาเรื่องหัวใจครับ มีปัญหาเกี่ยวกับด้านหัวใจครับลงเล่นไม่ได้ต้องบอกว่าอันตรายจริงๆครับ หมดสิทธิ์ใช้งานที่เหลือพร้อมลงเล่นทุกคนครับทุกตำแหน่งไม่มีปัญหาครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยครับค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรสำหรับลาน เอฟ ซี กับ เค เอ เกนครับลาน เอฟ ซี ต้องบอกว่าไม่ชนะใครเลยครับยิงก็น้อยครับ เสียประตูก็เยอะครับสำหรับ เค เอ เกนถ้าวันนี้อยากจะเข้ารอบต่อไปโดยที่ไม่ต้องไปเพย์ออฟคือติดหนึ่งในแปดให้ได้วันนี้พวกเขาครับต้องสามคะแนนเท่านั้นแล้วเป็นต่อเยอะพอสมควรครับถ้าวันนี้พวกเขาครับเก็บสามคะแนนเพิ่มเป็นสิบสองคะแนนโอกาสสดใสเหลือเกินครับที่จะไปบดไปเบียดอีกสองนัดเพื่อติดหนึ่งในแปดให้ได้ครับสำหรับคู่นี้บอกเลยครับ มันจะแพงแค่ไหนยังไงก็ต้องอยู่เกณฑ์ครับ มันต่างกันพอสมควรครับฟุตบอลของลาน เอฟ ซี ครับมัน มันไม่ได้จริงๆครับ เค เอ แกนค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพค่อนข้างจะดีกว่าครับฟอร์มช่วงหลังสามนัดล่าสุดไม่แพ้ใครครับวันนี้เจอกับทีมที่ต่ำชั้นกว่าถ้ายิงไม่ได้โอ้โหตัวผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วครับค่อนข้างจะเหนือกว่าจริงๆวันนี้ถ้า เค เอ เอ แกนเน้นหน่อยรับรองครับอร่อยแน่ครับสำหรับ เค เอ เอ แกนสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากแพงยังไงก็ต้องกัดฟันต่อสำหรับคู่นี้เชียร์ไปที่ เค เอ เอ แกนไปเลยครับยังไงก็ต้องถล่มแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ เค เอ เอ แกนทั้งใจครับ ไปต่อกันคู่ที่เจ็ดกันเลยครับสำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง ฮาร์ดพบกับ ซี เอส เปโตรคูปตีสามตรงคอนเฟอเรนซ์ลีกเช่นเคยสำหรับฮาร์ดนัดที่ผ่านมาเล่นในฟุตบอลลีกสกอตแลนด์พวกเขาบุกไปแพ้ให้กับคิมานอกหนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับตัวผู้เล่นวันนี้ที่หมดสิทธิ์ใช้งานที่น่าจะมีผลกระทบกับทีมโดยตรงครับเฟรงกี้เคนครับ บาดเจ็บครับไม่ได้ลงใช้งานแน่นอนครับสำหรับวันนี้น่าจะมีผลกระทบกับทีมพอสมควรครับสำหรับฝั่งทีมเยือนเปโตรคูปนัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ให้กับริวเบติสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยแหละครับสำหรับความพร้อมของพวกเขาเปโตรคูปวันนี้ต้องบอกว่าไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บใดๆครับตัวผู้เล่นที่มีอยู่คือตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเขาครับสำหรับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยวันนี้ฮาร์ดค่อนข้างจะเป็นต่อพอสมควรเยอะจริงๆครับราคาของฮาร์ดวันนี้เป็นต่อต้องบอกว่าต้องยิงถึงสองถึงสามครับถึงจะอร่อยครับสำหรับฮาร์ดวันนี้บอกเลยไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับฮาร์ดวันนี้ค่อนข้างจะดูดีกว่าถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังของฮาร์ดพวกเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ ด้วยคุณภาพนักเตะศักยภาพของนักเตะมันต่างกันพอสมควรนะฟุตบอลฮอลแลนด์กับฟุตบอลมอลโดวาครับคือ ความเป็นมืออาชีพยังไงก็ต้องยกให้กับฮาร์ทครับฟุตบอลของสกอตแลนด์ครับคู่นี้บอกเลยครับคุณภาพนักเตะมันค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรครับเปโตรคูพวกเขาแทบจะหมดลุ้นแล้วครับห้านัดที่ผ่านมาครับมีแค่หนึ่งคะแนนครับไม่ชนะใครเลยครับฮาร์ทวันนี้ถ้าพวกเขาอยากจะเข้ารอบยังไงก็ต้องเก็บให้ได้ตอนนี้อยู่อันดับยี่สิบสามอยู่ในอันดับที่ ไปเล่นเพย์ออฟได้ครับถ้าพวกเขายังรักษาอันดับตรงนี้ได้แน่นอนครับผ่านเข้าไปเล่นรอบต่อไปได้สบายสบายครับวันนี้ครับโอกาสเป็นของพวกเขาแล้วครับ โปรแกรมครับส่งให้พวกเขามาเจอกับเปโตรคูปที่ต้องบอกว่าอ่อนเหลือเกินครับถ้าวันนี้ฮาร์ดไม่ชนะตัวผมบอกเลยครับก็ไม่สมควรจะต้องไปต่อครับตกรอบไปเลยครับถ้าเจอกับทีมอย่างเปโตรคูปแล้วยังจัดการเขาไม่ได้ครับสำหรับคู่นี้มั่นใจไปที่ฮาร์ดครับยังไงก็สามคะแนนครับอยู่ที่ว่าพวกเขา จะยิงได้ไว หรือเปล่าถ้าลูกแรกมาไวครับตัวผมมองแล้วยังไงก็สอง สาม สี่มาแน่นอนครับบอลห่างชั้นกันแบบนี้ครับลุ้นแค่นี้เองไม่มีอะไรมากครับสำหรับคู่นี้เราไปลุ้นกันยาวๆกับฮาร์ดครับว่าเม็ดสองเม็ดสามจะมาเมื่อไหร่ครับ คู่ที่แปดกันเลยครับเป็นการเจอกันระหว่างพานาธิไนกอสพบกับดีนาโมมินตีสามตรงคอนเฟอเรนซ์ลีกสำหรับพานาธิไนกอสเจ้าบ้านวันนี้นัดที่ผ่านมาเล่นในฟุตบอลลีกของกรีซบุกไปชนะ เลวาเดียกอสได้หนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับฝั่งทีมเยือนดีนาโมมินนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะลาน เอฟ ซี ไป สองศูนย์ ในคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยละครับสำหรับคู่นี้สิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขาวันนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอะไรครับเป็นสิบเอ็ดตัวจริงชุดที่ดีที่สุดของพวกเขาลงเล่นสำหรับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนวันนี้ต้องบอกว่าพานาติไนกอสค่อนข้างจะเป็นต่อเยอะพอสมควรถ้าวันนี้พานาติไนกอสไม่มีเม็ดสองหมดสิทธิ์ครับ สำหรับดีนาโมมินต้องบอกว่าแทบจะหมดลุ้นแล้วครับแทบจะไม่มีลุ้นอะไรแล้วห้านัดที่ผ่านมาเพิ่งชนะแค่นัดเดียวแพ้ไปถึงสี่นัดสำหรับคู่นี้บอกเลยครับ พานาติไนกอสเงื่อนไขเดียวของพวกเขาคือต้องเก็บสามคะแนนแล้วต้องยิงให้ได้เยอะๆครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับเล่นในบ้านของพานาติไนกอสดูเอาเองครับฟอร์มของพวกเขาครับแปดนัดล่าสุดไม่แพ้ใครเลยชนะไปถึงเจ็ดสะดุดเสมอแค่นัดเดียวเองครับกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มร้อนแรงครับสดใสเหลือเกินสำหรับพานาติไนกอสต่างจากดีนาโมมินครับ ที่ต้องบอกว่ามืดมนเหลือเกินครับไม่ดีเอาซะเลยมาเล่นในรายการนี้ชนะแค่นัดเดียวครับจากห้านัดหมดสิทธิ์ครับยังไงก็ไม่ผ่านเข้าไปเล่นรอบต่อไปเตะให้มันครบโปรแกรมเท่านั้นเองครับสำหรับพานาติไนกอสวันนี้แรงจูงใจมันมีเยอะกว่าครับเขาเรียกว่าเป้าหมายของพวกเขาครับพานาติไนกอสมันชัดเจนกว่าฝั่งทีมเยือนดีนาโมมินที่แค่ไปเล่นขอขอให้มันจบไปเท่านั้นเองสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับแพงยังไงก็ต้องกัดฟันกัดเขี้ยวต่อพานาติไนกอสครับสำหรับคู่นี้พานาติไนกอสทั้งใจครับเล่นในบ้านของตัวเองครับกรีดขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเป็นทีมที่ เสียประตูยากครับแล้วสามนัดที่ผ่านมาของพวกเขาพานาธิไนกอสไม่เสียประตูให้คู่แข่งด้วยครับวันนี้ตัวผมคิดว่าก็คงจะเป็นเช่นนั้นอยู่ที่พวกเขาแล้วครับว่าเกมรุกของพวกเขาจะทำงานได้ดีเหมือนนัดที่ผ่านมาหรือเปล่าสำหรับคู่นี้มองแล้วครับพานาธิไนกอสค่อนข้างจะเหนือกว่าจริงๆสำหรับคู่นี้ถือหางพานาธิไนกอสอุ่นใจกว่าเยอะครับเราไปลุ้นว่าพานาธิไนกอสจะถล่มหรือเปล่าครับ เราไปกันต่อในคู่ที่เก้าเลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างอาโปเอลนิโคเซียพบกับ เอฟ ซี เอสตาน่าสำหรับคู่นี้คอนเฟอเรนซ์ลีกเช่นเคยตีสามตรงสำหรับเจ้าบ้านวันนี้อาโปเอลนิโคเซียนัดล่าสุดพวกเขาเล่นในลีกไซปรัสพวกเขาเปิดบ้านชนะพาราริมนี่ไปสองประตูต่อศูนย์สำหรับตัวผู้เล่นวันนี้ที่ใช้งานไม่ได้เลยสำหรับของพวกเขาคือคิงส์ลีย์โซฟาครับมิดฟิลด์ของพวกเขาที่หมดสิทธิ์ใช้งานสำหรับอีกคนหนึ่งครับที่ต้องรอลุ้นครับคือมาคินยอสกองหน้าของพวกเขาครับวันนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าจะผ่านความฟิตลงเล่นหรือเปล่าครับสำหรับฝั่งทีมเยือนวันนี้ เอฟ ซี เอสตาน่าทีมจากคาซัคสถานครับนัดที่ผ่านมาพวกเขา ลงเล่นในรายการนี้ครับแพ้ให้กับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อสามในรายชื่อตัวผู้เล่นของพวกเขาวันนี้ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้พร้อมใช้งาน ได้เลยครับสิบเอ็ดตัวจริงที่มีในมือของพวกเขาสำหรับคู่นี้เคยเจอกันนัดล่าสุดเป็น เอฟ ซี เอสตาน่าที่เปิดบ้านชนะอาโปเอลนิโคเซียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับวันนี้นิโคเซียครับเจ้าบ้านทีมจากไซปรัสเป็นต่อพอสมควรต้องยิงถึงสองเม็ดครับถึงจะ ได้ลุ้นได้เสียวกันครับสำหรับบอลคู่นี้บอกเลยครับบ้านใครบ้านมันจริงๆครับฟุตบอลคู่นี้เตะที่บ้านใคร ทีมนั้นเป็นทีมชนะตลอดเลยครับสำหรับคู่นี้ตัวผมยังเชื่อมั่นว่าจะเป็นแบบนั้นครับเล่นที่บ้านของนิโคเซียนิโคเซียน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ครับสำหรับฮาโปเอลนิโคเซียวันนี้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสิบของตารางคะแนนถ้าวันนี้เกิดเก็บสามคะแนนในบ้านของตัวเองได้มีลุ้นติดหนึ่งในแปดเพื่อไปเป็นทีมวางในรอบน็อกเอาท์รอบต่อไปสำหรับฝั่งเอสตาน่าต้องบอกว่ามีลุ้นนิดๆครับมีสี่คะแนนอยู่อันดับยี่สิบแปดของตารางคะแนนครับคะแนนห่างจากโซนเพลย์ออฟอย่างอันดับยี่สิบสี่อยู่แค่หนึ่งคะแนนถ้าวันนี้บุกมาชนะได้ก็มีโอกาสเหมือนกันครับแต่ด้วยฟอร์มการเล่นแล้วตัวผมยังเชื่อมั่นไปที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮาโปเอลนิโคเซียครับที่ต้องบอกว่าช่วงหลังพวกเขาผลงานค่อนข้างดีครับสามนัดล่าสุดพวกเขาไม่แพ้ให้กับคู่แข่งเลยครับสำหรับฝั่งทีมเยือนต้องบอกว่า ไม่ดีเท่าไหร่ครับทีมจากคาซัคสถานครับเอสตาน่านัดที่ผ่านมาก็แพ้ให้กับเชลซีไป สามหนึ่ง ครับ ต้องบอกว่าวันนี้เหนื่อยแน่นอนครับมาเยือนไซปรัสวันนี้ครับบอกเลยครับถึงแม้ทั้งสองทีมทั้งสองชาติครับไซปรัสกับคาซัคสถานในเรื่องฟุตบอลมันอาจจะไม่โดดเด่นแต่ วันนี้ในนามสโมสรผมยังเชื่อว่าฮาโปเอลนิโคเซียครับน่าจะเก็บสามคะแนนสำคัญของพวกเขาครับถ้าเก็บได้ต้องบอกว่าโอกาสสดใสครับไม่น่าจะหลุดลอยไปไหนครับตั๋วผ่านเข้าไปเล่นรอบน็อกเอาท์รอบต่อไปครับคู่นี้บอลบ้านใครบ้านมันวันนี้บ้านนิโคเซียยังไงก็ต้องอยู่นิโคเซียครับสำหรับคู่นี้ลุ้นว่าเม็ดแรกมาเมื่อไหร่ตัวผมมองแล้วเม็ดสองเม็ดสามไหลมาแน่นอนสำหรับคู่นี้เชียร์ไปที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างฮาโปเอลนิโคเซียครับ เรามาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วครับคู่ที่สิบของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างไฮเดมเฮลพบกับเซนเกาเลนสำหรับคู่นี้คอนฟาเรนซ์ลีกตีสามตรงตามเวลาบ้านเราเราไปเช็คความพร้อมและสถิติที่ผ่านมาผลงานที่ผ่านมาสำหรับไฮเดมเฮลนัดที่ผ่านมาเล่นในบ้านแพ้ให้กับสตุตการ์ดไปหนึ่งประตูต่อสามในฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันสำหรับตัวผู้เล่นของพวกเขาวันนี้ที่หมดสิทธิ์ใช้งานเลยคือเลนนาร์ดมาโลนี่ครับกองหลังของพวกเขาวันนี้ได้รับบาดเจ็บ ศีรษะครับลงเล่นไม่ได้หมดสิทธิ์ใช้งานจริงๆที่รอเช็คความฟิตวันนี้คือมิเกลคูฟแมนโซเลนเซนกองหน้าของพวกเขาวันนี้ครับต้องดูครับวินาทีสุดท้ายว่าจะได้ลงเล่นหรือเปล่าสำหรับฝั่งทีมเยือนเซนกาเลนครับทีมจากสวิตเซอร์แลนด์นัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะ เอฟ ซี ซูริกได้สองประตูต่อศูนย์สำหรับเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บต้องบอกว่าที่เจ็บไปไม่ได้เป็นตัวสำคัญครับเจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับไม่มีส่วนร่วมกับทีมครับสำหรับคู่นี้เคยเจอกันนัดล่าสุดเป็นไฮเดมเฮลที่ถล่มเซนกาเลนไปหกประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลอุ่นเครื่องเมื่อปี สองพันยี่สิบ วันนี้เปิดมาราคาบอกเลยครับค่อนข้างแปลกเหลือเกินนะฟอร์มไม่ดีอย่างนี้แต่ดันทะลึ่งต่อเขาหนึ่งเมตรครับสำหรับไฮเดมเฮลมันมีอะไรแปลกๆแน่นอนครับราคามาแปลกๆแบบนี้มักจะมีอะไรแปลกๆตามมาครับตัวผมคู่นี้ขอวิเคราะห์ตามราคาครับฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยแต่ดันทะลึ่งไปต่อเขาตั้งหนึ่งลูกสำหรับไฮเดมเฮลครับ ต้องบอกว่าห้านัดที่ผ่านมาพวกเขามีเก้าคะแนนอยู่อันดับสิบห้ายังพอมีลุ้นครับต้องบอกว่ามีลุ้นในการติดหนึ่งในแปดครับเพื่อไปเป็นทีมวางในรอบต่อไปครับเนื่องจากคะแนนห่างจากอันดับแปดแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองครับฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยดูเอาเองครับไฮเดมเฮลพวกเขาครับโอ้โหแย่เหลือเกินครับแพ้มาเจ็ดนัดติดต่อกันแต่วันนี้ครับดันทะลึ่งมาต่อเขาครับราคามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าครับทำไมถึงออกราคามาแบบนี้ครับสำหรับเซนกันเลนครับต้องบอกว่า กลับมาชนะได้แล้วครับหลังจากที่พวกเขาไม่ชนะใครมาหกนัดติดต่อกันครับต้องบอกว่าผีเจอสางจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับแต่พวกเขาครับเซนกันเลนต้องบอกว่าแทบจะหมดลุ้นแล้วครับถ้าอยากจะเข้ารอบจริงๆวันนี้ต้องบุกมาชนะให้ได้สถานเดียวแล้วค่อยไปลุ้นนัดที่เหลืออีกสองนัด โอ้โห เป็นงานยากครับ แต่อย่างที่บอกครับผีเจอสางครับ คู่นี้ไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรครับ มันแย่พอๆกันแต่ขอวิเคราะห์ด้วยราคาครับ เปิดมาแปลกจริงๆครับ เปิดมาต่อแพงจริงๆครับสำหรับไฮเดมเฮลครับ ฟอร์มไม่ดีแต่ต่อแพงแบบนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนครับ คู่นี้ผมขอวิเคราะห์ตามราคาครับ คู่นี้ที่เลือกให้เป็นคู่สุดท้ายคู่ที่สิบคือราคามันแปลกจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับ เพราะว่าผมยังคิดว่าไฮเดมเฮลครับน่าจะใช้นัดเนี่ยครับเป็นจุดเปลี่ยนครับของฤดูกาลนี้ของพวกเขาหลังจากที่แพ้มารัวๆเจ็ดนัดติดต่อกันครับสำหรับคู่นี้มั่นใจไปที่ราคาครับวิเคราะห์ไปตามราคาครับคู่นี้ไฮเดมเฮลต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนครับราคาแปลกๆมันต้องมีอะไรแปลกๆตามมาครับคู่นี้วิเคราะห์ตามราคาครับ มั่นใจครับต่อไฮเดมเฮลที่ราคาหนึ่งลูกครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลครับตีสามตรงทุกคู่ครับเป็นฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับหนึ่งคู่และฟุตบอลถ้วยของเนเธอร์แลนด์หนึ่งคู่ครับที่เหลือแปดคู่เป็นฟุตบอลคอนฟาเรนซ์ลีกครับตีห้ารู้เรื่องครับสำหรับฟุตบอลชุดนี้ครับสิบคู่ครับสรุปให้ฟังเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับคู่แรกวันนี้สเปอร์เจอกับแมนยูครับคู่นี้ไปที่สกอร์สูงครับสูงปี๊ดแน่นอนครับสำหรับคู่นี้คู่ที่สองก็เช่นกันครับอาแจกกับเทลสตาร์คู่นี้สูงปี๊ดเหมือนกันครับไปเลยครับ คู่ที่สามเชลซีเจอกับแชมร็อกโรเวอร์คู่นี้รองแชมร็อกโรเวอร์ครับต่อแพงไปครับสำหรับเชลซีคู่ที่สี่วิกตอเรียกิมาไรเจอกับฟิออเรนติน่าคู่นี้รองวิกตอเรียกิมาไรเจ้าบ้านไม่แพ้แน่นอนครับคู่ที่ห้า ราปิดเวียนาเจอกับโคเปเฮเกนคู่นี้มือไหนมือกันมือโคเปเฮเกนฟอร์มดีกว่าครับสำหรับคู่ที่หกลาน เอฟ ซี เจอกับ เค เอ เอ เกนคู่นี้ครับต่อแพงยังไงก็ต้องกัดฟันต่อ เค เอ เอ เกนทั้งใจครับคู่ที่เจ็ดฮาร์ดเจอกับ ซี เอส เปโตคูปคู่นี้แย่พอกันแต่ฮาร์ดดูดีในบ้านครับต่อไปเลยครับคู่ที่แปดพานาติไนกอสเจอกับดีดโมมินคู่นี้เห็นชัดเจนแล้วครับพานาติไนกอสค่อนข้างจะดีกว่าคู่ที่เก้าฮาโปเอลนิโคเซียเจอกับ เอฟ ซี เอสตาน่าคู่นี้ ไปเลยครับเจ้าบ้านอย่างนิโคเซียคู่สุดท้าย คู่นี้ราคาแปลกๆไฮเดมเฮลเจอกับเซนกาเลนคู่นี้ต่อไปเลยครับราคาแปลกๆวันนี้ไฮเดมเฮลครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไปเลยครับจุกจุกครับสิบคู่เน้นๆครับคู่ไหนชอบก็จัดคู่ไหนไม่ชอบก็อยู่เฉยๆหรือจะขัดก็ได้ไม่ว่ากันครับมีตัวเลือกมีตัวเล่นให้ถึงสิบคู่ครับสำหรับวันนี้ตัวผม ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ